ไปตั้งตอนนี้เป็น 17-13 นะคะ
ของเมงรายมหาราช ตีโอ้โหยังเหนียวอีกค่ะพิษณุโลก ต้องบุกอีกทีกับเมงราย เปลี่ยนมาที่นันทพัฒน์ค่ะโอ้คราวนี้เรียบร้อย ต้องบุกอีกทีกับเมงราย เปลี่ยนมาที่นันทพัฒน์ค่ะโอ้คราวนี้เรียบร้อย โอ้โหเสิร์ฟทำได้ดีค่ะ แล้วก็มาตีลูกนี้ไม่มีปัญหาอีกครั้งค่ะ แล้วก็มาตีลูก
แตะยอดรองไว้ทัน นันทพัฒน์ตีใส่เลยค่ะลูกนี้เรียบร้อยค่ะ 24-18 นะคะทัน นันทพัฒน์ตีใส่เลยค่ะลูกนี้
เมงรายจะได้สวนนันทพัฒน์โอ้โหตีตรงค่ะ ยก หลังมานันทพัฒน์ ตีวางลึกไปแล้วก็ลง ยก หลังมานันทพัฒน์ เมงรายยกหัวเสา ไม่มีปัญหาค่ะลูกนี้ นะคะ172 เซนติเมตร 2-4 ค่ะ ยกหลังมานันทพัฒน์ ยก หลังมานันทพัฒน์ ค่ะ เขาไว้กับสุกัญญาค่ะ โอ้ยตีใส่ลูกนี้ ตีหนักค่ะ เวลาเสิร์ฟมาอีกที ยังเป็นปัญหาค่ะบอลแรก โยนข้ามมา เอาค่ะ แต่หยอดตรงกลางค่ะเมงรายเป็นนันทพัฒน์อีกครั้งนะคะ
ได้ค่ะ โอกาสของเมงรายยกให้นันทพัฒน์ตีสลับรอบไปอีกครั้ง
ตีหวังข้ามมาก่อน โอ้โหเป็นรายต้องแก้ไขเหมือนกันค่ะโอ้แล้วแก้เป็นดีค่ะคราวนี้